โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามของ IG นะครับแบบง่ายๆนะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตาม IG นะครับก็ให้ไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็ search คำว่า like ขีดเคมนะครับก็จะเจอเว็บไซต์ของ LikeKM ด้านบนสุดนะครับก็ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้นะ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือก แล้วก็ใส่กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะ อ่า แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้นะครับ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยก็ได้นะ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่าหลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้ครับ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการได้เลยครับ จะมีเฟซ IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะ ผมจะเลือกเป็นตัวแนะนำของ LikeKM นะครับ IG นะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ติดตามประกัน สามร้อยหกสิบห้า วันทันทีนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ในส่วนของคำอธิบายนะครับ ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้อ่าลิงก์นะครับ วิธีการลิงก์ก็ให้ที่หน้า IG ของตัวเองได้เลยนะครับ ที่เราต้องการเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ผมจะเลือกเป็น IG ตัวนี้นะครับ อย่าลืมเปิด IG เราเป็นสาธารณะด้วยนะครับ งั้นจะเวลาปั๊มได้นะ ให้คนคัดลอกลิงก์ของเราไปนะครับ แล้วก็เอามาวางส่วนของลิงก์นะ อ่า นี่นะครับ แล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มนะ ผมจะ test จากหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับ หนึ่งร้อยผู้ติดตามก็ห้าบาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ จะมีค่าบริการบอกอยู่ตรงนี้นะ ให้เราก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ หลังจากเราสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้ว รหัสที่สี่หกสี่นะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เช็ครหัสตรงนี้นะ สี่สี่หกสี่ นี่นะครับ สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ทุกคนสามารถรอขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครดิตก็สามารถคลิกไปที่เติมเงินก่อนนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet แล้วก็ซองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมีราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนมาสาให้ทุกคนมาเช็คได้นะครับ ตรงนี้จะมีบอกทุกบริการนะ ในส่วนของการติดต่อแอดมินนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วนะครับ หรือว่าหน้าเว็บไซต์ได้เลย แล้วสามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มี หกสิบสาม ผู้ติดตามนะครับ อ่า เหมือนจะทยอยขึ้นแล้วนะ หนึ่งคนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตามมาตอนที่ผู้ติดตามขึ้นเลยนะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับนี่นะ อ่า นี่ครับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ คนแล้วนะครับ ตอนแรกมีประมาณ ตอนแรกมีประมาณหกสิบสามคนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนแล้วนะครับ ไม่ถึงประมาณห้านาทีนะ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนแล้ว ก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามของ IG นะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยนะครับ <coughs> หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ขอตัวกัน สวัสดีครับ